อัปเดตเรื่องราวของน้องลิซ่าและก็น้องแชงค่ะ คลิปนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะ ต่อจากคลิปที่มาอัปเดต IG ของน้องลิซ่านะคะ ว่าทั้งสองสาวเนี่ยน้องลิซ่าและก็น้องแชงนะคะ มีการไปดินเนอร์ด้วยกันส่งท้ายปีเก่าก่อนที่เราจะอายุ 25 ว่าอย่างนั้นนะคะ โดยแชร์กับลิสนะคะ ไปทานอาหารที่ร้านที่มีชื่อว่าคุชิมาสะสาขาหลักอยู่ที่นอนฮยอนโรนะคะ เกาหลีใต้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่จะเข้าได้ เรียกว่ากลิ่นคนรวยนะคะลอยมาแต่ไกลเลยค่ะ โดยบรรยากาศร้านนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยทีเดียวค่ะ งานนี้นะคะ หลังจากที่น้องลิซ่าเนี่ยค่ะโพสต์รูปภาพคู่กับแชงนะคะ แล้วก็มีการไปทานอาหารด้วยกันทางด้านดีเจสเน็คค่ะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ โดยดีเจสเน็คค่ะได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าดีกว่าโนบุหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะหมายความถึงเป็นร้านอาหารที่ LA นะคะ ครั้งที่ไปทานด้วยกันหรือเปล่ากับน้องลิซ่าค่ะ ก็ถามลิซ่าประมาณว่าดีกว่าร้านที่เราไปกันอีกหรือเปล่าค่ะ งานนี้ค่ะเรือแชงลิสนะคะ มาแรงมากแม่จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่ 1 กันเลยทีเดียวค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นค่ะก็เป็นความชอบของใครของมันนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าสาวๆก็อยู่ในวงเดียวกันค่ะทำงานกันมาเป็น10 ปีนะคะ แต่ว่าคนที่จิ้นเนี่ยเขาก็จิ้นไปประมาณนี้ค่ะ อย่าดราม่ากันเลยนะคะ ยังไงค่ะก็ขอให้แฮปปี้นะคะแชงลิสนะคะ ในวันดินเนอร์สุดพิเศษนะคะสาวๆอยู่ด้วยกันในวันสิ้นปีแบบนี้ค่ะ อัปเดตคลิปนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ มาอัปเดตร้านอาหารค่ะ